พี่คะการเปลี่ยนงานบ่อยๆเนี่ยมีผลเสียต่อการสมัครงานที่ใหม่ไหมคะ ต้องบอกน้องกาลเวลาอย่างนี้ครับว่า มันอยู่ที่จำนวนปีที่น้องอยู่ที่บริษัทเก่าเนี่ยครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของที่ใหม่เนี่ยครับเขาจะมีมาตรฐานนะครับว่าอันไหนเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนงานบ่อยนะครับ ซึ่งถ้าน้องกาลเวลาเนี่ยเปลี่ยนงานบ่อยทุกๆ 4-6 เดือนเงี้ยนะครับ HR ของที่ใหม่เนี่ยครับมักจะคัดเรซูเม่ของน้องทิ้งก่อนเลยครับ เพราะเขามองครับว่าน้องเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าหัวหน้างานนะครับ หรือเป็นคนไม่สู้งานนะครับ แต่ถ้าอายุงานของน้องในที่เก่าเนี่ยน้องอยู่นานเกิน 1 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ HR ของที่ใหม่เนี่ยก็จะเริ่มนำเรซูเม่ของน้องเนี่ยมาพิจารณานะครับ ซึ่งระยะเวลาในการทำงานที่เก่าที่จะดูไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เนี่ยคือประมาณ 2 ปีขึ้นไปนะครับ สิ่งที่พี่พูดเนี่ยคือมาตรฐานของบริษัทคนไทยนะครับ แต่ถ้าน้องเนี่ยไปสมัครงานบริษัทญี่ปุ่นนี่จะเป็นอีกเรื่องเลยนะครับ เพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบให้น้องเนี่ยจงรักภักดีกับบริษัทนะครับ ถ้าน้องเนี่ยมีประวัติเปลี่ยนงานบ่อยทุกๆ 1-2 ปีในเรซูเม่นะครับเขาเนี่ยอาจจะโยนเรซูเม่น้องทิ้งก่อนเลยนะครับ เพราะเขาเนี่ยชอบคนที่ทำงานที่บริษัทเดียวครับนานเป็น 5 ปี 10 ปีขึ้นไปเลยนะครับ ในขณะที่ถ้าน้องเนี่ยไปสมัครงานบริษัทต่างชาตินะครับ หรือบริษัทฝรั่งเลยเนี่ยครับ HR เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแคร์นะครับว่าน้องเนี่ยจะเปลี่ยนงานทุกๆ 6 เดือนหรือเปล่านะครับ เพราะเขาเนี่ยเน้นดูที่ performance หรือผลงานของน้องนะครับ ว่าน้องเนี่ยสามารถทำงานได้ตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ ยังไงพี่ก็ขอให้น้องกาลเวลาโชคดีกับการเปลี่ยนงานครั้งนี้ครับ